สดมกเป็น 24 สดมข ยังไม่ใช่ตัวเลขที่สมบูรณ์ยังมีสัญลักษณ์อยู่นะคะ เอาสดมขนะคะมา แก้ปัญหาก่อน ดูด้านบนค่ะ มีเลข 5 และ 64 อยู่ ตัว 64 ของเราเนี่ยนะคะ มันสามารถเขียนอยู่ในรูปของตัวเลข 2 ตัวคูณกันได้ นั่นก็คือเลข 8 นะคะ เพราะฉะนั้น 64 เนี่ยสามารถที่จะออกมาอยู่ข้างนอกได้ แต่ออกมาอยู่ข้างนอกโดยที่เป็นเลข 8 นะคะ เพราะว่า 64 คือ 8 ยกกำลัง2นะคะ หรือ8คูณ8 เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเพื่อนจับคู่จะสามารถออกจากเครื่องหมายรูทได้นะคะ ส่วนข้างล่าง ก็จะเหลือรูท5ยังทำอะไรกับเขาไม่ได้นะคะ แต่ปรากฏว่าข้างบนมีตัวเหมือนกัน ข้างล่างตัวเหมือนกันนะคะ ข้างบนก็จะเหลือ3คูณ8เห็นไหมตัดทอนได้ค่ะ3 8เป็น24ปรากฏว่าคอไข่24กอไก่24มีค่าเท่ากันค่ะ